แล้วก็เกินไปแต่ต่อมาคงคือ
เราดูว่าคนนั้นจะรู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอาเข้ามาแค่คู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูประตูหัวใจเข้ามานั่งรออะไรสุดวันไหนให้จะต่อไปก่อนเธอบอกคนเธอแน่นอนเธอบอกเธอบอกเธอบอกความรักพี่มันเกินความไม่ได้เพราะเก็บเก็บเบอร์เธอได้ค่าความรักเธอไม่รอแล้วพี่เสียใจนะเธอจะฟังแล้วแล้วไม่ชอบฟังเราเอาไปการทำดีไม่มีไป
เราเป็นลูกผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่คนตายบอกความอันตรายเล่นปืนเล่นไฟเล่นไปผู้หญิงเธอก็รักกับไฟแต่ทางกันเหมือนกับไฟของความผู้ชายไม่วอดไฟอาจจะละลอยเป็นสัตว์ไปแล้วทำไปไม่ได้ไปแต่ไม่ใช่ผู้ชายที่ไทยที่ทำและไม่กล้าเธอก็ร้อนเหมือนกับไฟแล้วก็ไฟไฟเหมือนกันเจอกัน
ทุกเดียวไม่วอนไฟมันไล่ก่อน
แค่ฉันเราฟังกันเราไม่ไม่เราไม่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 ยังไม่ได้นำนำมันไม่ละคนดูจากอาสุดต้องจะเป็นกับความรักระวังไว้นะคนมีแต่คนทำดังไว้
อยู่ในบ้านนี้เราอยากจะไปเยอะเธอสวยเซ็กซี่เราอยากจะไปเยอะเธอก็เป็นผู้ชายเราเป็นกับไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปแล้วก็ไปเยอะ
ได้ฮอตยางกับมาเยอะเธอสวยเซ็กซี่ฮอตยางกับมาเยอะเอาไปหัวใจจะเป็นก็
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไป อันดับประจำเธอเธอฮอตเธอกับมาเยอะเราก็เป็นผู้ชายจะเป็นกับมาเยอะที่รอเล่นที่ใจ
ไฟเยอะไฟเยอะ
ตัวเธอร้อนเป็นไฟ
ไฟเยอะไฟเยอะ
รู้ว่าเธอมีไหม
ไฟเยอะไฟเยอะ
แค่นี้ก็ลบกันแล้วก็เก็บตัวไปแต่ผมจะทำเรื่องมันพอ เธอดึงเสียงไว้ อย่าเพิ่งเข้าไป ใจเย็นไว้
เดินได้อย่าไปอย่าไปนะช่วงนี้นะครับ เวลาเวลาเวลาแล้วเวลาใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมคอยแล้วตอนนี้นะฮะไฟเยอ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 ะ
เธอเดินเคียงไว้ อย่าเพิ่งเข้าไป ใจเย็นไว้ ไฟมัน
โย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 
ใจเย็นไว้ไฟมันไฟมันไฟมัน
อยู่เราแล้วไม่ถึงด้วยสิ่งที่เราทำไป เป็นผู้ชายก็เป็นกับไฟเยอะเข้าไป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 
แล้วต้องทำถ้าเป็นไม่ได้สวยไปทุกสิ่งสวยไปทุกสิ่งสวยไปทุกสิ่งรูปทรงสนามหน้าตาดียิ่งเรียกเมียยังสาวบางโพ
สาวบางโพ สาวบางโพ
วันตะโกเจอ ไม่น่าเลยรักษาบางโพสาวบางโพนี่โกจริง
สาวบางโพนี่โกจริง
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 สาวนี่น่านั้นโกจริง
เฮ้ย
ขออภัยนิดนึงนะฮะขาดความสำราญนิดนึงนะครับเดี๋ยวท่านประกาศเสมาก่อนนะครับ สำหรับทางด้านอัฐบริขารเนาะนะครับเอาเข้าไปสู่ยังอุโบสถด้านในเลยครับนะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องจัดเขาเรียกว่างานบวชนะฮะนะครับที่จัดงานบวชนะครับขอเข้ายังอุโบสถด้านในเลยครับผมนะครับเอ๊ะพาน พานอยู่ตรงไหนฮะเทียนแพฮะ อ่า เอาเอาเอาออกมาข้างนอกก่อนเนาะครับท่าน สำนักกำนันปิยะครับก็ไปแพนสวยๆก็ได้เนาะนะครับเอาพานสวยมาเลยนะครับ ใคร ช่วยช่วยดูนะฮะนะครับ ท่านสบตศักดิ์ศรีครับนะครับออกมาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับไม้คานตรงนั้นที่หามฮะกรุณาออกด้วย นะครับไม่ใช่อะไรกลัวจะหักละสินะครับ ครับ ครับ อ๋อ
คนดังแห่งหมู่บ้านเป็นเรื่องธรรมดาต้องเยอะ
ครับ ท่านอบตครับเอาเอาบาตรตาลปัตรเข้าไปข้างในก่อนฮะ เอาบาตรกับตาลปัตรเข้าไปไว้ในโบสถ์ก่อนนะครับและเชิญ นะครับท่านสบตศักดิ์ศรีออกมาด้านหน้าด้วยนะครับนะครับแล้วคุณแม่พัชรีพร้อมได้เลยครับได้ ครับได้ฮะเราต้อง ครับ โบสถ์นี้อลังการงานสร้างขนาดนี้นะครับจะต้องไม่ธรรมดา อ๋อใจแทนท่านอบตศักดิ์ศรีครับ นะคุณพัชรีนะครับ มีของที่จะหวานทานอีกนะฮะนะครับ มีเหรียญอีกสี่เข่งใหญ่นะครับผมนะครับช่วยช่วยเอาออกมาด้วยฮะในในโบสถ์นะครับ ช่วยเอาตะเข่งออกมาด้วยฮะนะครับที่หวานทานนะครับ ครับให้ท่าน ศักดิ์ศรีศักดิ์